สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการปรุงดินสำหรับปลูกกัญชานะครับ ต้นกล้ากัญชา ห้า ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมเพาะเมล็ดไว้เมื่อคลิปที่แล้วครับ ตอนนี้อายุประมาณ สิบ วันแล้วครับ ผมก็จะมาสอนเอ่อเพื่อนๆในการปรุงดินนะครับ ให้มีอาหารธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ใช้ได้จนเต็มจนรากเต็มแก้วเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเติมปุ๋ยไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ เพราะเราปรุงไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมกันนะว่าเป็นอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะฮะ ก็ใช้หลายตัวพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของผมนะ แต่ละคนเขาก็ใช้สูตรไม่เหมือนกัน อันนี้ผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือ พีทมอส นะครับ ผมใช้ของ Klassman Pot Ground H ตัวนี้นี่ครับ ความละเอียดมันสูงนะครับ มันละเอียดยิบเลย สำหรับเพาะเมล็ดโดยเฉพาะเลยนะฮะ จริงๆใช้แต่ พีทมอส แค่นี้ก็ได้แล้วนะ ก็งอกแล้ว แต่โตช้ากว่าแบบผสมนะครับ ผมลองดูแล้ว เพราะเวลาเราผสมอย่างอื่นเข้าไปมันมีสารอาหารอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์มิคูไลท์นะครับ เวอร์มิคูไลท์ก็จะมีธาตุอาหารพวกฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียมนะ ผสมอยู่ในอยู่ในตัวเวอร์มิคูไลท์เองนะครับ แล้วก็ตัวมันเองคุณสมบัติของมันก็จะค่อยๆปล่อยสารอาหารที่มีประโยชน์พวกนี้ให้กับพืชเราได้ใช้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นหินภูเขาไฟหรือที่เรียกว่าเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ก็มีลักษณะเป็นรูพรุนน้ำหนักเบานะครับที่สำคัญก็คือช่วยให้ดินโปร่งนะครับสองตัวนี้ก็เป็นของคู่กันที่ต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ มาดูตัวต่อไปอะไรไมคอไรซ่านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสารชีวพันธุ์นะครับ เป็นเชื้อราชนิดนึงนะครับ ที่ช่วยให้รากเขาเดินดีนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยโตไวนะครับ ออกแบบฉลากใหม่นะครับ ใช้สำหรับกระท่อมก็ได้กัญชาก็ได้นะครับ ปุ๋ยโตไว ใครมีอยู่ก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือน ใช้ปริมาณไม่เยอะนะครับ มูลไส้เดือนใช้ไม่เยอะ เยอะไปก็ไม่ดีนะครับ มูลไส้เดือน อันต่อไปก็เป็นน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับ อันนี้ผมเทใส่เข้ามาในขวดน้ำนี้แล้วนะครับ ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้ฝาเดียวพอ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ น้ำหมักมูลค้างคาวไม่ได้ซีเรียส เพราะเรามีมูลไส้เดือนอยู่แล้วนะครับ มาดูส่วนผสมกันนะครับสำหรับพีทมอสนะครับ ผมจะใช้แก้วแก้วน้ำแข็งในเซเว่นเนี่ยแหละ มันหรือเรียกว่าแก้ว สามสิบสอง ออนซ์นะครับ มันจะมีปริมาณความจุประมาณประมาณ หนึ่ง ลิตร อ่า เราก็ใช้ทั้งหมด สิบ แก้วนะครับ หรือ สิบ ส่วนนะครับ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ หนึ่ง ส่วนนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ หนึ่ง ส่วน มูลไส้เดือนนะครับ ใช้นิดเดียวพอนะครับ ใช้แก้วเล็กๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ไมคอไรซ่านะครับ ใส่ไปประมาณ สี่ ช้อนนะครับ ช้อนแบบช้อนกาแฟเราเนี่ยแหละฮะ ประมาณ สี่ ช้อนนะครับ ตัวไมคอไรซ่านี่ก็จะไปอาศัยอยู่กับรากกัญชาของเรานะครับ พึ่งพาอาศัยกันให้เขาแตกรากหาอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำสัดส่วนทั้งหมดมาคลุกเคล้าผสมกันนะครับ ก็จะออกมาได้เป็นลักษณะนี้นะครับ คลุกเคล้ากันให้ทั่วนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก เอ่อ น้ำหมักใช่ไหมฮะ น้ำหมักมูลค้างคาวกับปุ๋ยน้ำโตไวของเรานะครับ แล้วก็ปุ๋ยโตไวนะครับ ใช้สองฝาพอนะครับ อันนี้ผมก็ผสม ปุ๋ยโตไวกับ น้ำหมักมูลค้างคาวไว้แล้วนะครับ ในขวดนี้นะครับ ใช้แค่ครึ่งลิตรก็พอนะครับ ครึ่งลิตรก็พอ ใส่น้ำเปล่าครึ่งลิตรนะครับ เราก็ราดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มันก็จะชื้นๆกำลังดีนะครับ ไม่ถึงกับเปียกแฉะ นะครับ เพราะตัวพีทมอสเองเนี่ยมันจะมีความชื้นของมันอยู่แล้วนะครับ หลังจากคลุกเคล้ากันแล้วนะครับ เราก็ลองมาบีบดูนะ มันก็จะไม่มีน้ำไหลออกมานะฮะ บีบไปเนี่ยไม่มีน้ำไหลออกมา ถ้ามีน้ำไหลออกมาแสดงว่ามันแฉะเกินไปนะฮะ เอาแค่พอชื้นๆพอนะครับ แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือส่วนผสมของ Super Soil ของโตไวเนี่ยครับ สำหรับปลูกกัญชา ก็คือถุงนี้นี่เองนะครับ ถ้าขี้เกียจผสมก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีส่วนผสมไมคอไรซ่านะครับ เป็นเชื้อราที่สำหรับ เร่งรากนะครับ อาศัยอยู่กับรากพืชของเรานะ จะช่วยให้รากมันเจริญเติบโตหาอาหารเก่งนะครับ นี่ดูขวดนี้ ได้ดูแก้วนี้ก็ทะลุก้นแก้วเรียบร้อยแล้วรากนะครับ สิบวันนะครับ ต้นนี้ ก็ เป็นส่วนผสมที่กำลังดีเลยนะครับ ผม ผมแนะนำเลยให้ผสมตามนี้ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้า ต้นที่ผมเพาะไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ได้กัญชาด่างมาด้วยต้นหนึ่งนะครับ เมล็ดนี้งอกออกมานะครับ เป็นยีนด้อยนะครับ เมล็ดนี้มียีนด้อยออกมา ได้ด่างออกมาก็สวยดีนะครับ สูตรปรุงดินนี้ก็ใบเขียวสวยงามดีนะครับ ต้นแข็งแรงดีเติบโตเร็วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม